อ่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนเป็ดไก่ช้างเป็ดงูบ้านเธอมีขาเหรอกิ้งกือเล่นเกมจับผิดเคยเล่นไหมคะนี่นะเขาก็เลยทำอีกฝั่งหนึ่งไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะให้นักเรียนลองจับผิดภาพ ยาวมากยี่อ่ะพบกับ Symmetry from Kit
But now it has two sides. Do you notice anything about the two sides of this triangle?
อันนี้เป็นรูปอะไรลูก
Uh-huh. Both sides match each other perfectly.
อ่ะใช่ เป็นรูปสามเหลี่ยม
Pretty neat. And that's actually what symmetry is.
What is
This line is called a line of symmetry. A line of symmetry.
อ่ะมีกี่ line
If you
A line of symmetry A line แปลว่าอะไร line แปลว่าอะไร line แปลว่าแชทตึงตึงตึง
ไปหนึ่งเก้าสี่เจ็ดศูนย์ tree แปลว่า สมมาตรนี่เห็นไหมสมมาตรกันไหม พอเอาเราผีเสื้อสองอันมาพับติดกันพอดี มันก็จะแนบสนิทติดกันพอดีนะคะ What is symmetry อะไรเอ่ย อะไรเป็นสมมาตรใช่ไหมอันนี้สมมาตรไหมไม่สมมาตรไหมนี่น้ำก็เดียวกันไม่ตรงนี้สมมาตรไหมไม่วงกลมเป็นสมมาตรไอจีได้ the first
คนตอนนี้ครูกำลังจัดตกแต่งบอร์ดเพื่อจัดแสดงผลงานนักเรียนค่ะ ครูเนี่ยก็ใช้ต้นคริสต์มาสนะคะ ในการประดับตกแต่งบอร์ดนี้ค่ะ นักเรียนมาดูผลงานของครูกันเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าต้นคริสต์มาสต้นนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ สวยงามใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนลองดูต้นคริสต์มาสต้นนี้ดูค่ะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย นักเรียนคิดว่าต้นคริสต์มาสสองต้นนี้เนี่ยต้นไหนสวยงามกว่ากันคะ ต้นนี้ใช่ไหมคะ ต้นคริสต์มาสต้นนี้เนี่ยจะมีความสมมาตรทำให้มีความสวยงามนั่นเองค่ะ ส่วนต้นคริสต์มาสต้นนี้เนี่ยสองข้างไม่เท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นคริสต์มาสต้นนี้ที่มันไม่สวยเนี่ยก็เพราะว่ามันไม่สมมาตรนั่นเองค่ะการให้นักเรียนได้พับกระดาษกันค่ะ เอ เราจะพับอย่างไรดีคะ เพื่อให้สองข้างของรอยพับทับกันสนิทค่ะ เราลองพับตามแนวตั้งดูไหมคะ
ในเมื่อแต่ละกลุ่มนะได้รายงานไปแล้วเนาะวาดรูปแล้วตัดแล้วคุณครูให้เรานะคะตกแต่งแต่ละกลุ่มละชิ้นหนึ่งที่เหลือ
วันนี้เราจะมานำเสนอ เมืองไก่ค่ะ อันนี้หัวใจไม่มาค่ะ
พบกับกิจกรรมลองทำดูนี่สมุดสวยด้วยแดงสมมาตรเย้กระดาษภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ paper black paper แหวนว่าเป็นเหล็กแหลมเด้อนี่เด้อห่วงวงแหวนห่วงวงแหวนภาษาอังกฤษว่า ring เชือกภาษาอังกฤษว่า rope คนจะได้คนละสองแผ่นอะโอเค เมื่อนักเรียนได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนพับครึ่งต่อไปพับครึ่งอ่าพับครึ่งคลี่ออกมาค่ะ สมุดสวยด้วย
อันนี้สนุกไหมคะ
สายของหรือว่าไม้ประคองออกมาเตรียมตัวที่บริเวณ
Thank you.